ป๊อก ภัสสรกรณ์ เห่อบ้านหลังแรกในชีวิต ดีเจภูมิถามหลังเล็กไปไหม เรียกว่าออกอาการเห่อบ้านหลังแรกในชีวิตเอามากๆครับสำหรับทายาทเจ้าสัวเซ็นทรัลอย่างป๊อก ภัสสรกรณ์ จิราธิวัฒน์ เพราะที่ผ่านมานั้นครับอยู่แต่บนตึกเซ็นทรัลมาตลอดทั้งชีวิตพอได้ปลูกบ้านเป็นของตัวเองนั้นเลยต้องดูแลเป็นพิเศษ ล่าสุดเจ้าตัวนั้นครับโพสต์รูปบ้านที่กำลังสร้างอยู่ซึ่งดูจากภาพแล้วนั้นครับภาพบ้านหลังนี้ต้องใหญ่เอามากๆพร้อมกับได้เขียนแคปชั่นประกอบว่ามาดูบ้านว่าถึงไหนแล้วตื่นเต้นจังจะมีบ้านกับเขาแล้วแฮชแท็กหลังแรกในชีวิตแฮชแท็กชุดมาดูไซต์งานด้านดีเจภูมินั้นครับก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีครับว่าบ้านมึงเล็กไปไหม หนุ่มป๊อกนั้นครับเข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าข้างหลังนู้นบ้านพ่อครับพี่ หลายๆหลังรวมกันของผมไม่ใหญ่มากครับพี่ภูมิ จากนั้นชาวเน็ตนั้นครับก็เข้ามาเม้นต่อทันทีครับว่านี่บ้านหรือเซ็นทรัลสาขาใหม่วะพี่ ตื่นเต้นและดีใจด้วยนะคะ daddy ชุดไปดูงานเท่มาก รักครอบครัวนี้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัยทุกตารางเซนติเมตรนะคะ พื้นที่เท่าไหร่ครับคุณป๊อก อยากเห็นแล้วจะออกมาเป็นยังไง ขนาดดูแบบบ้านในคลิปยังดีเป็นหลังจะขนาดไหนอย่างกับวัง อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ